สวัสดีครับ ข้างถนนเหมือนเดิมเสียงดังเหมือนเดิม วันนี้มาเย็นๆ แดดร่มลมตกมองเห็นเปล่าวะ RC ครับ RC100 RC100 เปลี่ยน แกนเกียร์ใหม่ ซื้อแกนเกียร์มา บังเอิญว่ารถเก่าเจ้าของเขาบอกเอาของเทียมก็ได้ผมก็เอาของเทียมมา ข้างถุงมันระบุไว้ว่า RC100 แต่พอเอามาแล้วจริงๆแล้วแม่ง ยาว ผมตัดออกนะนี่ครับเปลี่ยน แกนเกียร์ ถอดไงใส่งั้นอย่าไปคิดเยอะ ซึ่งเก่าๆนี่มันจะ ซ่อมง่ายไม่ยุ่งยากเราใส่แกน ไปแล้วใช่ไหมครับเราใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่งใส่นี่ก่อนนะ เราใส่นี่ก่อนครับ มันมี นะขอบเราก็ยัดเข้ารูนี่เลย เดี๋ยวไปใส่นี้จะใส่นี้ นี่ครับ ทุกอย่างมันจะตรงล็อก ของมัน ถ้ามันไม่ตรงล็อกมันก็ ใช้ไม่ได้แหละ แค่นั้นแหละง่ายๆ แล้วก็ใส่ คลิปล็อก แค่นี้ครับมันจะมีไขน็อตอยู่ตัวเดียว คีมถ่างไป ที่อื่นเป็นไงบ้างที่บ้านผมฝนจะตกแล้ว เข้าเดือนสิงหาแล้วเดือนนี้ นี่ครับใส่เข้าไป นี่ใส่ไป แล้วก็ จะมีชุดนี้ นี่เราก็ใส่ข้างหน้าครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ใส่ไป แล้วก็จะมีแหวนหนึ่งตัว ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปครับ RC มันจะมาสตาร์ทตรงนี้ แหวน น็อต ล็อกน็อตตัวเดียว พอเราล็อกน็อตเสร็จ เราก็เอาตัวนี้ใส่ ใส่ให้มันต่ำกว่าน็อตตัวเนี้ย แล้วเราดูตรงเนี้ย เป็นหลักเห็นไหมครับมันจะอยู่ต่ำกว่าน็อตหน่อยหนึ่ง เราก็ใส่ ให้ต่ำกว่าน็อตหน่อยหนึ่งแค่นั้น หมูหมู ฮะก็ว่ากันไป นี่ครับพอย้ายเข้าไปแล้วมันใส่ไม่ได้ใช่ไหมเราก็กดการสตาร์ทหน่อย เนี่ยมันจะเข้าล็อก จบอันนี้ครับ นี่เป็นคันสตาร์ทเก่าของเขานะRC คันสตาร์ทจะแยกส่วนมันจะอยู่ในฝามันอยู่ตรงฝามัน นี่ของเก่าของเขาเขาไม่เปลี่ยนเราก็ไม่ว่าอะไร แค่นี้นะครับเนี่ยง่ายๆล็อกน็อต ใช้ได้ เนี่ยโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ